อืม
ห้าเก้าเลขล่าง
งวดที่มา
เลขห้าเก้าศูนย์ห้าอาจารย์มักอีหลี
งวด งวดที่มานี่บ่
ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้านี่
แมน
วัน
ดัง
งวดนี้นะ
ที่สิบหก
ตาลอดเลยเนาะค่ะ
มีความรู้สึก
อืม
มีความรู้สึกมัก
มาหาเลขวันนี้
มักนะ อืม
ห้ากับหนึ่ง
ห้าเก้าศูนย์ห้า
พอมีหลุด
อืม
เป็นหยังเพราะว่า
<laughs> วันนี้
ได้เบิ่งได้เบิ่งในเบิ่งในในเกาะในใน
อืม
YouTube
อืม
คนที่อยู่ ระยองน่ะ ตายมาแล้วหามือเปื่อยหมดแล้ว
โอ้ครับผม
บัดนี้
งวดนี้บ่
ครับ นั่งรถ นั่งตายแล้วกุญแจว่างอยู่หน้าอกเพิ่น บัดนี้มูลนิธิก็เลยไปไปเปิดประตู กุญแจว่างอยู่ฟังดีๆกุญแจว่างอยู่อยู่หน้าอกคนตาย
ครับ
เป็นหยัง เพลงเกิดขึ้น เพลงมันเปิดขึ้นเลย
เออโอ
กอดฉันนานๆได้ไหมเป็นเพลงที่คนตายมากที่สุด
้ อืม
คืออยู่ดี
เอาลองไปเปิดเบิ่งเด้อเปิดเบิ่งใน YouTube น่ะไป
อืม
โอ้โอ้ขาวเต
เบิ่ง บ้านเลขเลขรถเบอร์หยัง
อืม
เก้าห้าห้าเก้า
แน่
โอ
ดังอีกแล้วค่ะ
้
เป๊ะเลยอ่ะเอาลองไปเปิดลง YouTube บ่เชื่ออาจารย์
เก้าห้าห้าเก้าเต
อืม
เก้าห้าห้าเก้า
เก้าห้าห้าเก้า
บัดนี้เขาจะมูลนิธิก็เลยลากรถไปมูลนิธิเสร็จแล้วเขาเลยไปล้าง ล้างเสียเอากลับบ้านเขา
อืม
ปรากฏว่า แต่ทั้งที่กุญแจอยู่กับ อยู่กับอัน
เออ
อยู่กับเนี่ยก็อยู่กับอันเจ้าของอันที่คนล้างรถนะ
ครับ
บ่ได้ไปกุญแจไว้เสียบกุญแจไว้
อ๋อ
บีบแต่ตลอดแต่
เออ
แต่ตลอด
อืม
มันมีความรู้สึก บัดนี้จะอายุเจ้าของมัน
นั่น
ห้าแปด
เป๊ะนะมันอันนั้นมันมีความรู้สึกอู้ชอบชอบ
สื่อเลยห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้าจ้ะ
บ่แน่ดีมันล็อกเนาะเห็นบ่เมื่อกี้มันก็ล็อกอีกเห็นบ่
เออมันล็อกนี่เมื่อกี้นี่นะ
เนาะมันจะมาเก้าเก้าสี่เก้าเก้าห้าใช่ไหม
อืม
ฮู้
เลข
เฮ่คักเนาะ
ว่ามันหนีเด้น่ะ
เลขแปดแปดห้าเก้าห้าเนี่ย
แม่นค่ะ
เขาขายเลย
งวดนี้ก็สิดังอีกหนูว่าแปดหากับเก้าหา
แปดเห็นบ่คนสืบแปดหกแปดหาเห็นบ่
เออมาหลุยใส่
ค่ะ
อ่า
แล้วก็แปดสองเขาเขาลัดออกหน่อยๆนี่เนี่ยออกมองให้เก็บใจนี่เรียกนะ
ส่วนนี้โอ้
เอาพูดสั่งแปดหก
ว่ามันไกลๆเด้
โอ้ย
เก้าเก้าสี่อันนี้
ตัวหามันจะเป็น
เมื่อเมื่อกี้ก็ได้อยู่นี่เก้าใส่เก้าสี่
อืม
แต่เพื่อนกับถือโซ่อยู่ว่าสัน
เอ้ย
ไม้เพื่อนกับคืนทั้งนาคาดพวกของคุณนี่
สี่เก้าห้างวดเพิ่นน่ะ
อืมแต่เป็ดใช้ไม่ได้เลย
เอาเพื่อนก็นอนรับอยู่หุ่นกับเพื่อนอย่าเพิ่งนอนนะ ตั้งอย่าหัวปวดกันมาหาตะเพื่อนพระอาจารย์ไม่อยู่ไหม
ไหว้ตามสบายเลยโยมจะขออะไรก็ได้เลยนะครับ
นั่น
ว่า
ต้องทำหน้าที่นั่นจะนอนหลับ
ถ้าโยมอยากได้อะไรที่นอกเหนือจากนี้มาเอาที่ผม
อ่า
สองสองห้า
ครับ
มันมาจากไหนก่อน
หลวงพี่ให้ข่าวไปเลย
ฝันว่านั่น นอนตื่นขึ้นแล้วเห็นกระดาษขาววางอยู่ ข้างหิ้งพระในห้องนะครับ เป็นสีขาว ตัวหนังสือนั่นเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงิน
อืม
เขียนมีเลขสองสองห้า
อันนี้ฝันเมื่อคืนบ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อเมื่อคืนนี่
แต่แต่บ่รู้ว่าสองสองห้านี่มาจากไสนะครับแต่เห็นในกระดาษตื่นมาเห็นในกระดาษ ในความฝัน ในความฝัน
อืม บ่เห็นคนเขียนให้พร้อม
บ่ ยังแปลกใจเอ้าเลขมาแต่ไสอะนะ
ค่ะ โอ้
แต่ว่าผมว่า
ก็คือ ฝันเนาะครับเนาะ
แม่น
ก็คือฝัน นอนอยู่ดีๆ
ครับ
บ่
แม่น
นิมิตเมื่อคืนนี้
ครับ
เออ
กระดาษสีขาวนั่น
อะไรครับลูกพี่
อยู่ในห้องมันสิมีหิ้งพระนะครับ
โอ้ครับผม
มี
อะไรให้ผมช่วยบอกได้
วางอยู่ใต้หิ้งพระ
อืม
ใต้ใต้จานดอกไม้ก็ว่าได้ครับ
ครับผม
ยัง
อ๋อ
จานดอกไม้
อ่านพระใต้จานดอกไม้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อืม
ยังแล้ว
เพิ่นเขียนไว้ให้ใต้จานก็คือจั่งใดก็ค่ะ
ในกระดาษสีขาวครับสมุดเป็นสมุดนี่ล่ะ
ยังแล้ว
โอ้ในกระดาษอยู่
สีขาวแต่ว่าอั่น จานนั้นดอกไม้ทับอยู่
อ๋อ
เจ้าจะเอาอะไร
จานดอกไม้ทับอยู่
จานดอกไม้ทับอยู่กระดาษสีขาว
ครับ
มีตัวเลขสองสองห้าค่ะสีไหนคะพระอาจารย์
สีน้ำเงินครับ
อืมมีตัวเลขอยู่ในหันสองสองห้า
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อืม
คล้ายๆปากกาหมึกซึมเขียนนะครับ
อืม
อืม
คล้ายๆปากกาหมึกซึมบ่ตัวแดงนี่
อืม
บ่แดงครับแต่ว่าเห็นชัดเจนเลย
ตัวแดง ครับชัดเจน
อืม
คือ สองสองห้าเนาะ
มันก็สิบ่มั่นใจบ่รู้ว่าไผเขียนให้จั่งซี้นะครับ
จักมาแต่ไสเตี้ย
เออ
จักมาแต่ไสจั่งซี้นะ
เออ
หลวงพี่เพิ่นบ่เห็นผู้เขียนให้นะ
ครับตื่นขึ้นก็เห็นโลดจั่งซี้นะ
อ๋อ
ในความฝันนะครับ
อืม ครับผม
ค่ะค่ะ
ตื่นขึ้นก็เห็นโลด
อืม
แต่บ่รู้ว่าไผเขียนให้มาจั่งใด
อืม เอา ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับ
แนวทาง
อืม
แม่น
หลวงพี่เพิ่นนิมิตฝันเมื่อคืนนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม ครับผม
เพิ่นก็ ดูแลอยู่ที่วัด จูมศรีนี่นะคะ
ครับ
เพิ่นว่ามีคนมาเขียนใส่กระดาษไว้ให้
เป็น
ใส่กระดาษสีน้ำเงิน
เป็นความฝันครับเป็นความฝันเนาะ
สองสองห้า
ของหลวงพี่ครับ
ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเนาะ
สองสองห้า อยู่กระดาษครับอยู่
เป็นแนวทาง
อยู่หิ้งพระ
แนวทางเท่านั้นค่ะ
อยู่ในห้องครับ
เป็นแนวรับชมรับฟัง
ก็
ให้ได้โชคได้ลาภ
ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อ เป็นแนวทางครับ ครับ ต่อไปก็เป็น เลขตะปึดเพิ่นฝันครับอยู่วัดจุมศรีเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันว่า จังใดกะ ไปรับชมรับฟังนำกันครับเพิ่นว่าเพิ่นได้สามตัว แดงจึ่งครึ่งครับ อ่าเลขตัวได้นั่นกะ ไปรับชมรับฟังนำกันครับมักบ่มักกะจังว่ากันที่อีกที่หนึ่งนะครับเนาะ เอาครับขอบคุณหลายๆครับไปเบิ่งนำกันครับ อืม
สองคน
เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไงเนาะ
เดินมา เดินมาเอากระดาษ
เดินมาเออเอากระดาษมายื่นให้ในฝันอ่ะกระดาษมายื่นให้
ค่ะ
ผมก็ปรากฏว่าเอ๊ะก็รับมารับมาแล้วก็มาเปิดดูก็เป็นเลขหนึ่งหกสาม
ผู้ชายเคยเห็นหน้าไหม
ไม่เคย
หลวงพี่ก็ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สักใครสักคน หลวงพี่ห้าเจ็ดท้องอึ่งก็ไม่โดน
<laughs> เออ เออ มีคนมายื่นกระดาษให้
เออจะมันในข้างในเป็นเลขหนึ่งหกสามเนี่ย
โอ้ เห็นเต็มเต็มเลย
เห็นชัดเจนมากเลย แต่ว่าอึ่งนี่ตายแล้วไม่อยู่แล้ว
อืม <laughs>
ไปไหนแล้วไม่รู้อึ่งอ่ะ
ตัวสีแดงไหมล่ะตาเปิด
ที่เขามายื่นให้น่ะสีแดงไหม
แดงครับ
ตัวหนังสือ
โอ้ตัวหนังสือก็แดงอีก
อ่า แดงอีกใช่
แดงมาเกอร์เลย
เออแดงเลยตัวแดงเลยหนึ่งหกสาม
อืม
เมื่อคืนนี้เนาะ
สดสดร้อนๆเมื่อคืนนี้เลย
โอ้โห อย่างไทยเลยนะตะเปื้อนเนี่ย
โอ้
เอากระกระดาษมาให้แกเขียนหน่อยสิ
กัน
อ๋อ แล้วเขาเขาว่าไงบ้างบัดนี้เราเปิดดูแล้วหรือเขาไม่ว่าอะไร
เปิดดูเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาเดินกลับไปเฉยๆ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปู่เนาะ
เขาไม่ใช่ปู่เขาไม่ต่อกรอะไรด้วยต่างหากเขาไม่พูดไม่อะไรไม่ต่อกรไม่
เดินมาสองคน
เออ เอ๊ะมาจากไหนเลยคนเนี้ยหรือมาจากนรก
เขาไม่บอกว่าเอากระดาษ
อื
<laughs>
ม
เขาไม่บอกว่าเอาไปรวยป่ะตัวนี้
ไม่บอกไม่พูดอะไรเลย ยื่นให้แล้วก็ไป
ตัวใหญ่ไหม
อยู่ในวัดเราเลยบอกหรือว่าไง
อยู่ที่ไหนไม่รู้สถานที่ที่ผมนอนไม่รู้อยู่ตรงไหน
อืม
อ๋อ
ผมก็จำไม่ได้ผมนอนหลับ
แต่ก็เดินพากันเดินมาสองคน
เออพากันเดินมาสองคนมายื่นให้ ยื่นให้อย่างเงี้ย
คนหนุ่มหรือคนแก่
ผมก็รับ คนหนุ่มอยู่อายุประมาณสี่สิบแหละ
โอ้
ยื่นให้อย่างงี้ผมก็รับมาพอรับมามาเปิดดูเอ้านี่มันหนึ่งหกสามแสดงเลยโห
โอ้แดงแจ๋เลย
แสดงแจ๋เลย
ตีไหนล่ะตีตีไหนล่ะตีสอง
ตี
เขียนเขาเขียน
ตีเท่าไหร่ไม่รู้มาเปิดเวลาดูมันอะไรอ่ะ ศูนย์ศูนย์นาฬิกากับยี่สิบสี่นาทีอ่ะ
โอ้หกหกทุ่ม
โอ้หกทุ่มกำลังดีค่ะท่านผู้ชมตะปืดได้ สามตัว
นี่มันมาอย่างนี้เลยเมื่อคืนตัวแดงเลย
ตัว สีแดงค่ะท่านผู้ชม
อืม
เป็นงี้แหละแต่มันไม่รู้นะแพ้มันไงเดี๋ยวผมเกิดมันผิดไปเดี๋ยวผมจะโดนเตะได้
<laughs> ไม่เป็นไร
อ๋อมันเป็นแนวทาง
ความฝัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
อ่า
แต่ที่แน่ๆเขามาเขียนให้ตัวนี้แล้วเขาก็เดินจากไป
เออเดินจากไปเลยเอ๊ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
เดินจากไปอย่างไม่ใยดี
มาก ใช่ผมก็จะซื้ออยู่ หนึ่งหกสามจะไปซื้อไอ้นี่อยู่เลขรัฐบาลกับ
อ่า
ใต้ดิน
ตะปืดชอบไหมล่ะแต่ว่าเป็นพศนะนี่ตะปืดหกสามนะ
เขา
ฮะ
เป็นเลขพศนะนี่ส่งท้ายปีนะ
อ่า
เออนั่นน่ะผมก็ว่านะมันไม่แน่นะหกสามอ่ะเนาะ
ไม่แน่นะนี่ เออพศนี่นี่เลขพศเลขดังนะนี่
เออมันอาจจะออกพศนั่นแหละใช่มันเป็นเลขดังได้ เออหรือเขาจะมาให้ก่อนจะสิ้นปี
อืม อ่าไม่แน่อ่ะอืม
อืมก็ให้แล้ว งวดนี้ตะปื๊ดได้มาแล้วค่ะหนึ่งหกสาม
เออแต่มันเป็นเลขพศใช่ลืมคิดไปมันอาจจะมีโอกาสอยู่นะเลขพศเนี่ย
น่าเลขพศนะนี่
พศ ส่งท้าย
เออ
ส่งท้ายปีนะนี่
ปี
เหมือนกับไอ้ที่มันออกอะไรอ่ะหกสี่อ่ะ
หก
ค่ะ
เออ
หกสี่มันก็ออกเลขพศใหม่เด้
อืม
หกสามหก
แต่ที่แน่ๆนะเขาเดินมาเอากระดาษยื่นให้ตาเปืด
ใช่ยื่นให้เลยยื่นให้ใส่มือให้เลย
อืมจะได้ง่ายครับแต่ละตะปื๊ด
สองคน
ผมนอนหลับอยู่แล้วเขาก็เขาก็ปลุกให้ตื่นแล้วก็ให้กระดาษสองคน
เออ
ยื่นให้กระดาษโอ้ยตัวแดงเลยเปิดดูหนึ่งหกสามอ่ะ
เอากระดาษเขาพับไว้
ก็กระดาษเขาพับมา
โอ
แล้วก็เปิดดูตัวแดงแดงมา
้
แดงเลยแดงมาเลยเลยโห
เลยเลย เห็นเต็มตาเลยชัดแจ๋วเลย
เห็นเต็มตาเลยชัดแจ๋วเลยแล้วก็สะดุ้งตื่นว่าเออทำไมถึงไม่ฝันต่อว่าจะได้ไปซื้อหวย
เอา
เอาก็ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่แล้วนะเขามาให้ก่อนแล้วนะ
โอ้เบอร์ใครศูนย์แปดสองหนึ่งสองสามห้าหกหกแปดโทรไปอยู่บ้านแดงเมื่อกี้
<laughs> เออ
เออ
โอ้ยตะปืดฝันดีแล้วครับ
เออ
ท่านผู้ชม
ก็นี่แหละเอ๊ะมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกันอยู่พอสมควรนะเลขหกสามเนาะเลขพ
อืม
อืม
ศเฮ้ยปีนี้มันหกสามหกสี่
เคย
ปีหน้าหกสี่ปีนี้หก
เคย
ปีนี้หก
สาม
ฝันแม่นไหมตะปืด
สามอยู่บอก ฮะ
เคยฝันแม่นไหม
โอ้ยผมไม่เคยฝันแม่นเด้อผมฝันเห็นช้างผมยังไม่ได้บอกท่านเลย
นะ
น่ะ
งวดที่แล้วเนี่ยเอา
อืม
ฝันเห็นช้างมีคนหนึ่งเขามาบอกว่าเป็นเก้าแต่ผมบอกช้างมันหลายตัวเขาบอกเก้าเก้า
เออ เออ
ก็ช้างมีแค่สี่ขาก็ไม่ไม่ซื้อเก้าเก้าสี่แล้ว
<laughs>
<laughs> งง
เออความฝันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้บอก
ฝันเห็นช้าง
เออตี
ช่องเนาะ
เลยเหรอ
ไม่เป็นเออเขาเป็นคนมีคนมาบอกผมว่าเก้า
น่ะ
และช้างหลายตัวก็บอกเก้าเก้างั้นเขาเก้าเก้าแล้วได้สองตัวแล้วเนาะ
เออ
อืม
เออ
ก็บอกช้างมีแค่สี่ขาทำไมไม่เอาสี่ใส่วะงั้น
อืม
โอ้
เงินได้เก้าเก้าสี่เต็มเต็ม
อืม
วันนี้ให้เป็นตัวเลยไม่ต้อง
เก้าเก้าสี่สองตัวก็แปดขานั่นน่ะ
เออเอา
เออ
ตัวเดียว
เก้า
เขาบอกว่าเก้าเก้าสี่ช้างก็มีทั้งหมดรวมกันเป็นสี่ขาช้าง
อ๋อ
อ๋อ
ทุกตัวมีสี่ขาว่างั้น
อืม อืม
อืม
อ้ายไม่พูดให้แอดมินเลยเว้ยมีแต่บอกเลขอื่นเลขอื่นเว้ย
เออ เออผมก็ไม่ได้ซื้อถูกผมก็ไม่รู้ไม่รู้จะตียังไงเขาก็บอกก็งงๆอยู่ว่าเก้าเก้าแล้วช้างเนี่ยทุกตัวมีแค่สี่ขาไง
ฝันเห็นช้างเลยเหรองวดที่แล้วนะตัวใหญ่
ฝันเห็นช้างเลยงวดที่แล้วว่าเออฟัง
โอ้ไม่ใช่จะได้รางวัลใหญ่งวดนี้ก็ได้หรอกมั้งหนึ่งหกสาม
แต่ว่างวดนี้ไม่ต้องไม่ต้องตียาก
อืม
เขียนให้เป็นตัวเลย
เขียนเป็นตัวเลยหนึ่งหกสามเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย
อืม
อืม
นี่จะไปซื้ออยู่จะซื้อหนึ่งหกสามอยู่
ยังไม่ลงทุนเลยว่ะ
ลอตเตอรี่ยังไม่เข้ามาใช่ไหม
ฮะ
ลอตเตอรี่ยังไม่มาเลยไม่เลยไม่ได้หยิบ
ลอตเตอรี่ยังไม่มายังไม่ได้บุกสักตัวเลย
อ๋อเพิ่งฝันเมื่อคืน
<laughs>
ฝันเมื่อคืนสดๆ
เออ
โอ้
เลย
ได้ก่อนเพื่อนเลยค่ะ
เออ
เอฟ ซี
เออ
อืม
แต่ปื๊ดให้มาแล้วนี่
โอ้ยไม่แน่แดงแดงจึงขึงเลย
เกือบ
อ่า
ตัวแดงแจ๋เลยเนาะ
อ่าแกเลยตัวหนังสือแดงๆเลย
ไอ้ อืม
อืม
แล้วก็
ผมก็เปิดดูอ่านี่มันแมนอยู่บ่นี่เมื่อนชื่นนี่แน่ไปขายบ้านนี่
เออ
อีป้านี่แมนอยู่บ่เนี่ย
ให้แล้วก็เดินหนีเฉยเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
เออไม่พูดว่าทำเพลงอะไร
โอ
อื้ม
ไม่ไม่บอกลาเลย
แล้วเขาก็ไม่บอกเลยว่าเออผมเอานั้นมาให้นะนี่มาให้นะไม่ได้ว่าไปเฉยๆ
อืม
อืม
หนีอาดาดเลย เอาลองเสี่ยงโชคไว้ตาเปิด
ให้แบบไม่มีวี่แววต่างหาก
ไม่มีเหตุผล
เออ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แอดมินก็ได้ อ่ามีแนวทางมาฝากครับสำหรับ นักเสี่ยงโชคครับ อ่าห้าเก้ากับห้าศูนย์น่ะเป็นความชอบ
ทำไมต้องตกใจแต่ว่ามันเป็นเลขพศเออเพิ่งรู้เลยว่าเป็นเลขพศนั้น
ส่วนตัวเพิ่นนะครับเด้อ คันผู้ใดมักนำก็จัดได้ครับ
หนูก็ชอบ
อ่าก็
เออเลขพศมันก็ก็มีโอกาสนะสิ้นปีสิ้นอะไรเนี่ยมีโอกาสจริง
มีอีกสองสองห้าครับอ่าก็เป็นเลขความฝันครับ
ปีแล้วมันยังออกเลย
อ่า สิมาตัวใดก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเพิ่นฝันจั่งซั้น
สองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับเลขตา
เออเหรอ
อ่า
ปืดครับ
แต่ของปีเราเนี่ย
ตาปืดก็ฝันครับ
หกหกสิบสาม
มีคน
เออ
สองพันยี่สิบเอ็ดกับหก
ถือกระดาษมาให้
หกสามหกสี่
เออมันอาจจะแล้วต้องมีหกสามหกสี่ด้วยเนาะ
อ่า เดมาให้เพิ่นก็เลย เปิดเบิ่งก็เห็นเลขตัวแดงจึ่งครึ่งครับหนึ่งหกสามครับ
ไม่แน่
มาบ่มา
ไม่แน่นะนี่
ก็ คิดเบิ่งครับใช้
หลับหลับอยู่หลับสบายอยู่
วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับเด้อ
มันหนาวหนาวก็เลยหลับไป
คันมักก็จั่ง ลงทุนครับคันบ่มักก็จั่ง
แดงแจ๋เลยเนาะ
แดงเลยตัวแดงแดงเลยตัวใหญ่เลยตัวใหญ่
ผ่านครับ ขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ
จำตัวเลขได้เลย
ช่องมหาเฮงม่วนชื่น
จำได้เลยครับมันชัดเลยว่าเป็น
สวัสดีครับ